เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นับเป็นโอกาสสำคัญอีกวาระหนึ่งที่ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า จะได้ร่วมกันเทิดพระเกียรติ และแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดี ถวายเป็นพระราชกุศล
เรียบง่ายงดงาม
ทั้งนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอน นำโดยนายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยประสบนิกรชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทุกหมู่เหล่า ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
บรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจที่คนไทยคุ้นตา คือเจ้าฟ้าของคนเดินดิน คือวันแก้วส่องสุขทุกข์ทั่วทินนี้ คือดนตรีกวีศิลป์ที่สืบสาน
โดยกิจกรรมเทิดพระเกียรติได้เริ่มขึ้นวันที่ 1 เมษายน 2558 เวลาประมาณ 9 นาฬิกา นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ณ ศาลาประชาคม จังหวัดแม่ฮ่องสอน โครงการมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พร้อมทั้งเป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเพิ่มจำนวนโคกระบือในประเทศให้เพิ่มขึ้น
คือภาพจำฝังใจที่คนไทยคุ้นตา คือเจ้าฟ้าของคนเดินดิน
ต่อมาเวลาประมาณ 10 นาฬิกา นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เป็นประธานมอบสิ่งของช่วยเหลือราษฎรผู้ทุกข์ยาก เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ บริเวณหน้าศาลากลางหลังเก่าจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้จัดกิจกรรมมอบสิ่งของดำรงชีวิตให้แก่ราษฎรจำนวน 200 คน
คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคนคือสยามบรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน
เวลาประมาณ 11 นาฬิกา นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ลำน้ำแม่สมาด ตำบลผาบ่อง การจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจากสำนักงานประมงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดแม่ฮ่องสอน จำนวน 500,000 ตัว
ประชาภักดี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ร่มเกล้าเจ้าฟ้า มหาจักรี พระสยามบรมราชกุมารี ประชาชีพถวายสายใจไทย พระปิย
ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลศรีสังวาล เยี่ยมเยียนให้กำลังใจ และมอบสิ่งของให้กับผู้ป่วยที่ยากไร้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน ในช่วงเช้าวันที่ 2 เมษายน 2558 นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนางหทัยชนก พนัสอำพล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชน แต่งกายด้วยเสื้อสีม่วง ประกอบพิธีทำบุญตักบาตร ข้าวสาร อาหารแห้ง พระสงฆ์สามเณร จำนวน 61 รูป ที่วัดจองคำพระอารามหลวง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558
สายใจไทย พระปิยชาติขัตติยวีระอนงค์ ตามบาทบงสยามินปิ่นพไทย เพ็ญพระโชมพระโลกลาสุธาลัย ตามหฤทัยบรมนาถราชินี
พระคือมิ่งขวัญแห่งปวงพระไทย
พระคือสายใจแห่งปัตภี
พระคือสมบัติวัฒนกวี
พระคือสีสันพกิจวิทยา พระคือพิสุทธิ์แห่งสมมุติเทวประทาน สมปณิธานสมใจไทยประชา โอเดชะพุทธเรศทรงเมตตา ประทานมาเพื่อไทย
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชน และกลุ่มพลังมวลชน ประกอบพิธีถวายพระพร ที่อาคารบุญชูตรีทอง โรงเรียนฮ่องสอนศึกษา เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย พร้อมกันนี้ นางหทัยชนกพนัสอำพล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีสังวาลย์ จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตและอวัยวะที่ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย อีกทั้งเพื่อจัดหาโลหิตไปบริการแก่ผู้ป่วยตามโรงพยาบาลต่างๆ ในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีทหารตำรวจ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ และประชาชนทั่วไป ร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 75 คน ได้โลหิตจำนวน 26,250 ซีซี นอกจากนั้นมีผู้บริจาคดวงตาจำนวน 6 คน และบริจาคอวัยวะจำนวน 4 คน ในภาคบ่ายของวันเดียวกัน ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธี ทอดผ้าป่าสมทบทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2558 ณ วัดพระธาตุดอยกองมู เพื่อเป็นกองทุนสำหรับให้การช่วยเหลือเด็กยากจนในชนบท โดยการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ได้เงินทั้งสิ้น 97,018 บาท ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดแม่ฮ่องสอน จะได้นำปัจจัยดังกล่าว สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีต่อไป
บนฟ้ามาลิ้ว ต้นไม้พริ้วลูกกิ่งใบ เหมือนเจอเอ็นรากคลอนถอนไป แต่เหล่าไม้ยิ่งกลับงาม รัก
หลักธรรมบำเพ็ญทรงคุณโสภา ขอ ฝันใฝ่ ใน ฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว
ขอพระองค์ทรงสัตย์ประจักษ์สุข นิราชทุกข์ทั้งปวงล่วงสมัย พระสงฆ์แม่ฮ่องสอนเมืองสามหมอกขออวยชัย พลานามัยเกษมสารสำราญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พสกนิกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยาม
ครับในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่าน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับท่านผู้พิพากษา ศาลจังหวัด
ฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยบรรดาประสบนิกร ประกอบไปด้วย ข้าราชการ พลเรือน ทหารตำรวจ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของใต้ฝ่าละอองพระบาท อย่างหาที่สุดมิได้ ซึ่งได้ถวายเครื่องราชสักการะ
ในภาคค่ำ นายสุรพลพนัสอำพล
และถวายพระพรชัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เนื่องดี
นำข้าราชการทุกหมู่เหล่า
เป็นวันสำคัญยิ่ง
พ่อค้าประชาชน
ของปวงชน
นักเรียนนักศึกษา ประกอบพิธีวางพานพุ่ม เครื่องราชสักการะ และร่วมพิธีจุดเทียนชัย ถวายพระพร ณ สนามหน้าศาลากลาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน
คือหนังสือที่เปี่ยมล้นด้วยความรู้ คือครูผู้ที่ให้การศึกษา คือรอยยิ้มแห่งความหวังจากฟากฟ้า คือเมตตา ที่ให้ไทยทุกทุกคน เรียบง่ายงดงามและสูงส่ง ทรงเป็นสายใจไทยทุกแห่งหน ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน คือสยามบรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน คือวันแก้วส่องสุขทุกข์ทั่วทินนี้ คือดนตรีกวีศิลป์ที่สืบสาน คือดอกไม้แห่งภาษาที่เบ่งบานคือสายทานประสานไทยสู่สากล เรียบง่ายงดงามและสูงส่ง ทรงเป็นสายใจไทยทุกแห่งหน ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน คือสยามบรมราชกุ ที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน คือสยามบรมราชกุ มารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคนคือสยามบรมราชกุ มารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน